มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินได้กินดีอร่อยๆค่ะ นี่นะคะ โอ้ยสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป เข้าครัวกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเด็ดใบ โหระพานะคะ โหระพา ก็จะมีทั้งโหระพา มีกะเพรานะคะ วันนี้เราเลือกใบโหระพานะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ สดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะคะ <laughs> มาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของมะเขือเปราะนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่กะละมังนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามะเขือเยอะก็ใส่เยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ละลายให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นมะเขือผ่าเป็น4ซีกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แช่น้ำปูน เอ้ย ไม่ใช่ แช่น้ำเกลือกับสารส้มไว้นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ขาวๆอวบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาขยำๆนะคะ ให้มันโดนน้ำให้มันทั่วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเลือดไก่นะคะ เราใช้1ชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ สับๆนะคะ ถ้าหั่นแล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่นะคะ สับตามชิ้นที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มอีกทีนะคะ ให้มันสุกสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย เครื่องในไก่นะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 4-5 พวงนะคะ แล้วแต่ที่เรา หามาได้นะคะ <laughs> ซื้อเยอะก็อร่อยเยอะนะคะ ใส่เยอะนะคะ ซื้อน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตับเราก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะหดนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักใส่จานไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปลวกทำล้างอีกทีนะคะ ไปลวกน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ ดับความคาวนะคะ นี่นะคะ 1 จานเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ ประมาณ 2 อกนะคะ นี่นะคะ 2แปะนะคะ เราก็หั่นเอากระดูกออกนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะเพื่อนๆ กระดูกเราไม่เอานะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นยาวๆใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหดอีกเช่นกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหาไก่ไม่เจอนะคะเพื่อนๆ หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ หิวเลยค่ะ พูดไปก็หิวไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ 1 จานนะคะ 2 ชิ้นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเราไม่ได้แกงเยอะนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาเม็ดใหญ่ๆนะคะ มาหั่นเป็นเฉียงๆนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ ตกแต่งความสวยงามนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ 1 ถ้วยประมาณนี้เลยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาดูในใบโหระพานะคะ เราก็เด็ดเอาใบออกจากก้านมันนะคะ เราก็ล้างที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เด็ดออกเป็นใบๆไว้นะคะ น่าจะใช้ประมาณ 1 จานนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ มาดูวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ นี่นะคะ มะเขือเปราะหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ 1 กะละมังนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่นะคะ หั่นชิ้นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็เครื่องในไก่นะคะ ตับไก่เครื่องในไก่กึ๋นนะคะ 1 จานใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเลือดไก่นะคะ 1 ชิ้น หั่นเป็นชิ้นๆไว้ แล้วก็กะทินะคะ 2 กล่องใบโหระพานะคะ พริกแกงเขียวหวาน พริกแดงจินดาซอยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสชูรสน้ำปลา ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือกับ ช้อนส้มสายชูนะคะ ที่ล้างมะเขือเปราะนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาเลือดไก่นะคะ ลงไปลวกนะคะ ลวกให้มันสุกนะคะ ให้มันสีดำเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ให้มันสุกให้มันดำๆประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็ตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เอาเลือด เครื่องในไก่นะคะ เครื่องในไก่กึ๋นนะคะ เอาไปลวกอีกทีนะคะ นี่นะคะ ลวกเอาความคาวเอา สิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้เช่นเคยนะคะ โอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ครึ่งกล่องก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกะทิให้มันหอมๆแตกมันสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมกะทิ หอมจริงๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ยหอมหอม มาค่ะ เราก็จะมาใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ประมาณถุงหนึ่งก็ประมาณ 20 บาทนะคะ ถ้าใครไม่ตำเองนะคะ ก็ซื้อเอาก็ได้ค่ะ สะดวกสบายค่ะ สมัยนี้อร่อยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องทำให้อร่อยอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาก็จะขายลำบากนิด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ ผัดผัดผัดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ผัดให้น้ำพริกแกงเนี่ยหอมหอมเลยนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สุกแล้วเราก็จะใส่ หัวกะทิไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โคเรโคเรนะคะ <laughs> โคเรโคเรละค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ ไก่ที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไก่มัน โดนความร้อนสุกอีกสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ซีอิ๊วฝาเขียว ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนโคเรโคเรนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ โหยหอมหอมนะคะ หอมกะทิ หอมเครื่องแกง หอมไก่นะคะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือ ใส่น้ำหางกะทิก็ได้นะคะ ที่ล้างกล่องนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เครื่องในไก่นะคะ นี่นะคะ เครื่องในไก่ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลือดไก่นะคะ ที่เราลวกไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเดือดอีกสักนิดนึงนะคะ ให้น้ำแกงเดือดนะคะ ใส่กะทิลงไปได้ค่ะ ถ้าอยากจะใส่เพิ่มนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หอมหอมนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ ประมาณ1ทัพพีนะคะ 2 ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ เพราะแกงเขียวหวานเราก็เน้น หวานๆนิดนึงนะคะ <laughs> เผ็ดหวานมันเค็มนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ ดูสิคะขาวเลยค่ะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เราก็เอาน้ำดำๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็เอามะเขือขาวๆมาใส่แกงของเรานะคะ โคเรโคเรไปนะคะ นี่นะคะ โอ้ย เดือดแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มะเขือเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ เพราะว่าพอเราน้ำเดือดเนี่ยเราก็ชิมแล้วก็ ปิดไฟได้นะคะ พอแล้วนะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ เราอยากเติมอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เราก็หรี่แก๊สได้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมน้ำได้นะคะ ถ้าน้ำมันน้อยไปเราก็เพิ่มเติมได้เนี่ยนะคะ โคเรโคเรนะคะ <laughs> สุกแล้วสุกแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบโหระพานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ 1 จานนะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ น่ากินอร่อยๆร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ยกินกับขนมจีนนะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ มากินกันนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแกงเขียวหวานไก่มะเขือเปราะนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้กับบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ